อือหือไหนสวยมากเลย
โคตรอร่อย
อืม วันนี้สูตรอะไรนะ ไหนบอก
ไม่ไปเอามาจากใน YouTube ของ
ถ่ายไว้ โอ้ เดือดพุดพุดพุดเหมือนเราทอดในกระทะเลยนะ ใช้บริการหม้ออบเราอีกแล้ว ชิ้นนี้เหมือนจะได้แล้วนะชิ้นนี้ แต่ชิ้นเนี้ยมันใหญ่ใช่ไหม อืม เดือดพุดพุดพุด อือหือไหนสวยมากเลย
โคตรอร่อย
อืม วันนี้สูตรอะไรนะ ไหนบอก
ไม่ไปเอามาจากใน YouTube ของ
อืม ซูมค่ะ เดี๋ยวยกขึ้นอีกดิ โอ้เยิ้มเชียวข้างล่าง
หนัก
ไม่ต้องใช้เขียงนะคะทุกคน สะดวก
สไตล์คนขี้เกียจอ่า
ชิ้นกำลังทำนะ อย่าชิ้นใหญ่มาก โอ้โห ไม่ร้อนเหรอ
อืม
เป็นไง สูตรนี้ ยกโป้ง อร่อยไหมอร่อย ตัวเองเป็นคนหมักนะ
มันไม่เหมือนสูตรคอหมูที่คิดไว้อะแต่อร่อย
อืม ไม่น่าแม่ว่ากลิ่นมัน กระเทียมจะน้อยนะ
พริกไทยเม็ดเม็ดอะ
อืม สูตรพิเศษนะคะทุกคนวันนี้ สูตรของน้องไนท์ค่ะ สูตรพิเศษ นางไปเอาสูตรจากไหนมา แต่ดูสีสันสิคะ น่ากินไหมเพื่อนๆ ข้าวเที่ยงกันค่ะ เมนูตำอีกแล้วจ้ะ กับส้มตำนะคะ นี่แหละเนาะ กินไม่เบื่อ เราก็ลงแต่หมูย่างส้มตำไม่รู้ละเราเห่อหม้ออบ หม้อใหม่เรา อบใหม่มั้ยเนื้ออบสวยจริงๆค่ะวันนี้เพื่อนๆค่ะ กี่นาทีไหนเอ่ย
ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมงความร้อนเท่าไหร่
ก็ในปรับปรับเอาอะมีร้อยแปดสิบมีร้อยห้าสิบ
อืม อืมทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมงว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่ไหมเนี่ยค่ะเพื่อนๆครึ่งชั่วโมงนะคะ แบบจิ้มแจ่วอะแต่วันนี้แพรไม่ได้ทำแจ่วนะคะเพราะว่าแพรมีนี่
เรามีส้มต
นี่ เราก็เลยไม่ทำแจ่วจิ้มนะคะ ถ้าน้ำจิ้มแจ่วก็อะไรข้าวคั่ว น้ำมะขามเปียกเนาะเปรี้ยวหวานอืมเพื่อนคะมาค่ะ
ำอืม
กินสองคนอีกแล้วค่ะสองสาวคุณพ่อไปทำงานนะคะ แม่หิวละ หั่นหมดเลยเหรอ
นั่นหมดเลยเด็ก
เออ โอเคกินข้าวเที่ยงกันค่ะเพื่อนๆนะคะสองอย่างแค่นี้ก็อร่อยแล้วผักเราอะ
จะได้